คนลูกทุ่งชวนคุย
กลับเข้ามาสู่ชั่วโมงสุดท้ายในวันนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับ กับผมร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับ ที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์และวันนี้ครับในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครับ ที่ผมได้บอกคุณผู้ฟังเอาไว้ ว่าวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญมานั่งคุยกับพวกเรากันครับ อยู่ข้างๆผมแล้วครับ สวัสดีคุณตั๊กวชรกรด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตั๊ก วชรกรรายงานตัวครับผม
รายงานตัวรายงานหัวใจ แต่ไม่ต้องรายงานตับรายงานไตรายงานไส้รายงานพุงนะฮะ อันนั้นมันเป็นของเอ่อดีเจอีกช่วงนู้นแต่ตอนเที่ยงนะฮะ
เอ๊
นะฮะอ่ะ ให้คุณตั๊กครับได้กล่าวทักทายกับคุณผู้ฟังชาวคนลูกทุ่ง
ครับผม
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม หน่อยครับ นี่เลยครับเชิญฮะ
ครับผมแล้วก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับของคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม นะฮะวันนี้
ครับ
โอ้โห เป็นครั้งแรกนะที่มาเยี่ยมเยียนเลยนะครับ
ใช่ผมเลยจะถามคุณเลยเหมือนกันว่าคุณได้ห่างหายการสัมภาษณ์การเขาเรียกว่าสัมภาษณ์วิทยุแบบนี้นานหรือยัง
ประมาณ ห้า ปี
ห้าปี
<laughs> ห้า ปีได้ครับผม
ถ้าตีจากคิดเร็วๆเลยเนี่ยถ้าพูดถึงสี่หรือห้าปีที่ผ่านมาแปลว่าตั้งแต่ช่วงโควิดสิใช่ไหมได้ไหมหรือก่อนอีกหน่อย
เอ่อก็ก่อนอีกครับ ก่อน
ก่อนอีกเลยด้วยใช่ไหมโอ้แม่เจ้า
ก่อนก่อนอีก
<laughs> ถือว่านานจริงๆ
นานครับนาน
เหมือนเริ่มใหม่เลยไหมเกรงๆนิดนึงไหมผมเห็นมือคุณ
เริ่มใหม่เลย เอ่อ ผมหนาวฮะ
<laughs> อ๋อหนาวใช่ที่นี่หนาว ผมไม่ต้องใส่เสื้อเลยไม่ได้ใส่เอาเท่นะใส่เอากันหนาวจริงๆ <laughs> ถ้าไม่เกรงใจว่านะฮะถ้าไม่เกรงใจผมจะผ้าห่มอีกผืนแล้วเนี่ยฮะ
เอ่อ นึกว่าใส่กันหรอ ผิงไฟเลยไหม
ใช่ถ้าไม่กลัวเครื่องนะ
เอาว่า
นะฮะ ได้มาสัมภาษณ์กันอีกครั้งนะครับหลังจากสี่ห้าปี
ครับผม
นะครับที่แล้วช่วงเวลาห้าปีที่ผ่านมาคุณได้มีการเตรียมซิงเกิลหรือคุณหาซิงเกิลอะไรที่ไหนยังไงหรือคุณได้ ลองออกแต่เมื่อถ้าเดี๋ยวนี้เขาก็เรียกว่าเป็น cover อะไรอย่างเงี้ยที่ไหนบ้างมา
ครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน cover แล้วก็ คือเพลงคนนู้นมั่งคนนี้มั่งมาทำเรื่อยแล้วก็พยายามที่จะหาเพลงมาเป็นของตัวเองมาทำซิงเกิล
อ่า
แต่ว่ามันก็ยัง
ยังไม่เจอ
ยังไม่ถูกใจ ยังยังไม่ใช่
ยังไม่ถูกใจ อ่า
ยังไม่โดน
ขออนุญาตถามย้อนไปหน่อยนะฮะเมื่อกี้บอกว่าเข้าปึ้งปึ้งปึ้งคำถามเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เจอแล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกเลยด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะถือว่าได้ทำความรู้จักผมเองด้วยเพราะช่วงที่คุณตั๊กเนี่ยนะฮะที่บอกว่าออกซิงเกิลศิลปินเขาแล้วเป็นช่วงที่ผมห่างหายไปจากโลกใบนี้เลยด้วยเหมือนกันนะฮะผมตอนนั้นไปทำดีวงทีวีอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันถือว่าได้รู้จักกันครั้งแรกนะฮะได้สอบถามเลยด้วยเหมือนกันสี่ห้าปีที่ผ่านมาคุณไปทำอะไรมา
ครับ มี
เออ
ในช่วง ในช่วงโควิดเองเนี่ยก็
อ่าฮะ
ไม้ด่าง
อะไรนะ
เล่นไม้ด่าง
เล่นไม้ด่างใครๆก็เล่นไม้ด่างช่วงโควิดใช่ไม่เว้นแม้แต่พี่กุ้งสุธิราชวงศ์เทวันอันนั้นก็ขายผมเคยดูเขาไลฟ์สด
อันนั้นหลังอันนั้นน่าจะหลังผมเอง
หลังเลยเหรอหลังคุณดิเหรอ
ผมเล่นตั้งแต่เริ่มแรกเลยฮะ
ผมนี่นี่ผมและช่วงนั้นอีกคนหนึ่งเลยด้วยเนี่ยนี่แวะมาบ้านผมมาใกล้ๆเลยอันนั้นเขาเจ้าเจ้าพ่อไม้ด่างคนนะอันนั้นดาราคุณ ลืมไม่ลืมชื่อมันคุณเคนภูมิภูมิเลยด้วยนั่นก็เจ้าพ่อไม้ด่างเลยนะ
อ๋อ มาที่หลังอีก
หลังคุณอีกเหรอเฮ้ยโอ้โหสุดยอดนี่คุณเล่นตอนไหนเนี่ยคุณเล่นตั้งแต่มันกำลังจะมาแล้วเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ามาแรกๆแรกๆเลยก็ก็เริ่ม
แรกๆเลย อะไรทำให้คุณชอบมันก่อน
ผมชอบความสวยก่อน
ก่อนเลย
ก่อนเลยแต่แล้วทีเนี้ยเฮ้ยมันสวยแต่ว่าทำไมราคามันแบบโอ้โห
ไม่มันเออ
มันแรงมากเลย
แรกๆมันยังไม่แรงเวอร์ด้วยนะ
ยังครับ
ไอ้ช่วงโควิดเนี่ยซุปเปอร์แรงเลยนะอะไรที่เคยเห็นพันหนึ่งมันกลายเป็นมีศูนย์อีกหนึ่งตัวเลยอ่ะ
ผมไม่เคยซื้อกล้วยแพงขนาดนี้
กล้วยกล้วยบ้าเลยอ่ะสองหมื่นสอง
ผมซื้อมาสี่หมื่นกว่า
โอ้โหดีนะมันมีอะไรอะไรแดงแดงแดงอินโดนะเป็นแสนเลยด้วยป่ะ
เป็นแสนครับ
เนี่ยผมเคยเกือบใช้คำว่าเกือบพอ
เกือบ ดีดีแล้วครับ
ดีแล้ว คนรู้จักผมเป็นอย่างนี้หลายคน
<laughs> ดีแล้วครับดีแล้วครับ
เออ
โอ้
ไม่งั้นจะหนักและเหนื่อยกว่านี้
โอ้ ใช่ครับเนี่ยผมต้องมาเหนื่อยอยู่เนี่ย
นะฮะ คุณแห่นะฮะคุณไปไม้ด่างมา
ครับ
ช่วงก่อนโควิดเพราะคุณชอบคุณชอบต้นไม้อยู่แล้วเลยไหม
ชอบชอบเป็นคนที่อยู่กับต้นไม้ได้ตลอดแล้วก็อยู่กับต้นไม้ไปด้วยก็เขียนเพลงไปด้วยหมายถึงว่าเรา
มันทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจหรือมันทำให้เราเกิดไอเดียกับการที่อยู่กับต้นไม้เพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบ
ด้วยครับ มันผ่อนคลาย
อ่ะกำลังบอกมันเหมือนมนุษย์เขาที่เขาบอกพอเราอยู่กับสิ่งที่ชอบพวกอะดรีนาลีนมันก็จะเริ่มหลั่งอ่ะ
ครับผม
สมองในซี่ของความสร้างสรรค์มันก็จะทำงานมากกว่า
ใช่ครับ
ในเรื่องของเหตุผลหรืออะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เรารังสรรค์งานออกมาได้
ใช่ครับผม
เราก็จะเนี่ยปลูกต้นไม้ไปทำคิดเพลงไปด้วย
บางทีก็คุยกับไส้เดือนอยู่
อ่ะเอางั้นเลยเหรอ
<laughs> เอามือคุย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 ดู
เฮ้ย มันเหงาอ่ะช่วงโควิดอย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบต้นไม้ถ้ามันจะโตได้มันจะมีไส้เดือนมาช่วยพรวนดินมาเป็นนะครับ
อ่าใช่นะฮะไม่งั้นดินมันก็จะแน่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็อยู่กับไม้ด่างมาตลอดทั้งโควิดเลยไหมหรือว่า
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ระหว่างนั้นคุณได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเพลงไหมหรือว่าพอเป็นแบบทำแต่ว่าทำไปเรื่อยๆมากกว่า
เป็น เรื่อยๆครับเรื่อยๆมากกว่าก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
อ่า เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นครับ
อันนี้พูดจริงๆว่าช่วงโควิดเนี่ยมันไม่รู้เลยว่าทุกอย่างจะเริ่มกลับมาทำอะไรได้เมื่อไหร่หรือไม่รู้ว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นไงต่อไป
ใช่ครับขนาด ขนาดเพลงที่มีกระแสต่อให้ดังแค่ไหนก็ไม่มีงาน
อ่ะถูกถูก
จะจะใครจะจ้าง
ผมผมคิดแบบนี้รู้เปล่าว่าผมสงสารเพลงดังช่วงโควิดมากผม
<laughs> ใช่โอ้โหมีหลายเพลงด้วยนะ
ผมใช่เพราะคนมันมีเวลาอยู่บ้านแล้วเปิด YouTube ไล่ฟังกันไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะยิ่งช่วงอินดี้ช่วงนั้นเขามาแรงกันดังจริงนะแต่ผมก็ยังคิดเลยใจเลยว่าแล้วเขาจะไปเล่นที่ไหน
โอ้โหแรงแรงจริงแรงจริง นั่นแหละ
ผมตอนนั้นเนี่ยทำกองถ่ายละครอยู่ผมก็หยุดห้าสิบกว่าชีวิตต้องอยู่บ้านกันหมดช่วงเวลาเป็นปีๆกันเลยด้วย
ใช่ครับ
นะฮะตั้งแต่พอเขามีมาตรการผมก็ต้องปรับมาตรการตามไปด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่บอกแล้วเสร็จแล้วช่วงนั้นคุณก็ไม้ด่างของคุณไป
ต้องตามเขาครับ <laughs>
เป็นปีเลยไหม
เป็นปี
คุณได้ขายไหมเออผมถามคุณได้ขายด้วยไหม
ขายขายขายครับ
ก็ขายไปด้วยเสร็จปุ๊บเกิดแรงบันดาลใจขายปุ๊บมันก็เออมีกำไรดีเริ่มแบบไปซื้อแพงๆมาขายอย่างนี้ด้วยไหมไหม
มีครับมี
จนทำให้บอกว่า <laughs> อย่างที่คุณแนะนำผมเมื่อกี้ดีแล้วครับไม่งั้นจะต้องมาเหนื่อยอย่างนี้
ไม่งั้นจะบาดเจ็บเหมือนผมอะ
<laughs> ผมยังผมไม่ได้เข้าไปสุดท้ายผมก็เลยแบบดูคนอื่นเอา
ใช่ครับ
เออแต่เกือบละ
แต่ศิลปินหลายคนที่ที่มาเจอกันมาเล่นมาเจอกันพวกพี่ปอยฝ้ายพวกอะไรเงี้ย
ที่มาเล่น อ๋อแกก็น่าเหมือน
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว
ครับผม
ไม้ด่างเนี่ยผมแปลกใจอย่างนึงเออผมถามคุณหน่อยเด
ครับผม
ส่วนใหญ่เลยที่เป็นไม้ด่างช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นพืชที่ อันนี้ความเห็นผมเองนะ ผมซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะ
ครับ ครับผม
มันเป็นพืชที่ผมรู้สึกว่ามันขยายพันธุ์ได้ง่ายอ่ะ เช่นกล้วยอ่ะสมมติ
มัน
ผมก็เลยไม่รู้ว่าพอมันมาปลูกหรือเอาหน่อจากไอ้ตัวที่เป็นด่างแล้วมันมาปลูก มันปลูกแล้วมันจะเป็นด่างเหมือนเดิมไหมหรือไม่มันก็จะกลับมาเป็นอันปกติ
กลายพันธุ์ก็มีครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าในสภาวะด่างเนี่ย
เออ
ยิ่งด่างมากยิ่งยิ่งยิ่งตายง่าย
ยิ่งด่างมาอ่ะใช่ เพราะจริงๆแล้วบางคนไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ไม้ด่างมันคือความผิดปกตินะครับ
ผิดแปลก ผิดแปลกก็คือมันไม่สร้างคลอโรฟิลล์ไว้กับใบ
อ่า กับใบ
ครับผม
หรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย บางคนบางท่านอาจจะเคยเห็นที่เขาเรียกมนุษย์เผือก
เป็นโรค
ที่ตัวขาวๆ ผมทองเลย คือเขาไม่มีเมเขาไม่มีเมลานินเม็ดสี
<laughs> ประมาณนั้นฮะ ใช่ครับ
อันนี้เขาน่าสงสารนะ เพราะว่าเขาจะโดนแดดแรงๆไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาจะไม่มีเขาเรียกไม่มีอะไรในการต่อสู้และต่อต้านพวกแดดเท่าไหร่
ใช่ครับ ไม้ด่างก็เหมือนกัน
ซึ่งเหมือนไม้ด่าง
เหมือนครับ
อ่า นี่แหละนะฮะ มันก็เลยปลูก คือง่ายก็มียากก็มีแปลว่า
ยากครับผมว่าผมผมว่าผมผมยาก
ยากกว่า
คือในสมัยนั้นผมอยู่กับน้องอีกคนหนึ่งที่มีความรู้ในการรักษาต้นไม้ในการดูแลต้นไม้
อืม ครับ ครับ
มีหลายคนที่อุ้มต้นสิบล้านเออไม่ไม่ถึงสิบล้านตอนนั้นเป็นเป็นล้านเป็นล้าน
เออเป็นล้านนะให้ว่าเป็นล้านเออ
สามล้านห้า
เออ
เขาซื้อมานะ
ครับ
เขาก็เขาก็อุ้มมาให้
<laughs> ได้ยินก็เจ็บแล้ว
มาให้พวกผมรักษาเนี่ย
อ่า
นั่งคิดอยู่พักหนึ่ง
โอ้คุณถึงขั้นรักษาแล้วเลยด้วยเหรอคุณไปยัน
รับรับคือเริ่มแรกที่มาเล่นก็คือรักษาก่อน
อ๋อเหรอ
รับรักษากล้วยด่าง
อ่า
แต่ก็รักษาให้เขาฟรีนะ
อ่าคือแบบว่าเห็นเดี๋ยวไม่อยากให้มันต้นไม้มันตายอ่ะ
ก็คือช่วย ใช่ครับแต่เราก็ขายดินขายอะไรไปด้วย
ก็เลยช่วยดูแลช่วย อ๋อ
ทำดินทำปุ๋ยอะไรอยู่กับน้อง
อ่าแล้วเดี๋ยวนะเขาอุ้มมาแล้วคุณไปไงคุณจะดูไอ้ต้นนั้นคุณเอารอดไหม
ที่ราชบุรี ผมเห็น ผมเห็นสภาพแล้วโอ้โห
มามาหนักเลยเหรอ
หนักหนัก
ต้นอะไรครับ
กล้วยแดงอินโด
โอ้แดงอินโดได้คุยเมื่อกี้เลยด้วย
ใช่ครับคือคือถ้าในสภาวะติดเชื้อแล้ว
มันเพราะมันเข้าไปข้างในหมดแล้ว
รักษายาก ใช่ครับเพราะด้วยความเป็นด่างด้วยไงฮะ
อ่าอ่ามันก็จะตายง่ายนิดนึง
ตายง่ายครับ
สุดท้ายเป็นไง
น้ำโอ้น้ำตาตกหลายคน
โอ้
สงสารเลยฮะ
ยนะฮะ สภาวะกล้วยด่างนะฮะ
คือคือคือคนเราอ่ะในเมื่อสภาวะแบบเนี้ยเราจะไม่รู้จะทำมาหากินอะไรใช่ไหมบางคนก็ว่าคิดว่ามันมันทำกำไรให้เขาได้
เออจริง อย่างน้อยช่วงนี้มันก็ยังมีรายได้
รายได้
อย่างน้อยมีเงินทุนหมุนเวียนเอาจริงๆ ผมไม่ได้มองว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดเลยนะช่วงนั้นอ่ะ เพราะมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดเลยอ่ะ
แต่ มันมีคนที่ถ้ามีทุนเยอะในตอนนั้นก็คือซื้อมาขายไปคนคนนั้นจะรวยครับ
ครับ เอาเร็วๆ อันนั้นรอด
รอดครับแต่อย่าอย่าซื้อมาปลูก
แต่ แต่ถ้าซื้อมาแล้วก็มายื้อๆอยู่ดูเองอะไรเงี้ย
สักอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็จะออกของมันเอง
เอ้ยไออย่างนี้แหละ
ก็
มันจะสวัสดี
มีมีอีกเจ้าหนึ่งที่ที่ผมได้มีโอกาสไปไปอยู่กับเขาด้วย
ครับ ครับ
แค่โผล่มาแค่นี้ครับ
หนอ
จองนะครับ
อ่าผมเคยเห็นผมเคยโอ้โหโอ้โหนี่มันต้นอะไร
หน่อละล้าน กล้วยแดงอินโดลาย
เหมือนกันโอ้โห
ก็เรียกว่าลายวากิว
อ๋อแบบว่าลายแบบลายเนื้อวากิว
ใช่ครับเหมือน
มันจะงามๆเหมือนแบบเหมือนเหมือนเนื้ออะไรอย่างนี้เลย
มันสวยมากจริงใช่ครับตกลงเราไม่คุยเรื่องเพลงเลยใช่ไหมครับ
เออนั่นเดี๋ยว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 เราจะมาต่อเรื่องเพลง คือมันมันปฏิมัน
แสดงแสดงว่าเกือบบาดเจ็บ
เกือบเกือบเกือบจริงๆ เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวผมก็เลยจะถามต่อเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยคุณมีโปรเจกต์จะทำเพลงเอานี่คุณมาอยู่ในค่ายใหม่
ค่ายใหม่ครับ
อ่านั่นคือค่าย
วี หก Music
ซึ่งตอนนั้นคุณเริ่มมาอยู่ที่ค่ายหรือยัง
อ่าเอามามามาช่วงโควิดเริ่ม เริ่มซาซาแล้วมั้ง
แปลว่าคุณก็หลายปีแล้วนะ
หลายปีหลายปี
ช่วงโควิดเริ่มซาซามีโอกาสได้มาอยู่ที่ทางค่ายได้ยังไง
เพราะว่าในช่วงในช่วงที่โควิดนะก็คือผมยังมีมีอ่าเขาเรียกว่ายังไม่สิ้นสุดของของของค่ายเก่า
อ๋ออ่าอ่าในครับเรื่อง contact กับค่ายเดิม
อ่ายัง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  contact อยู่ครับ แต่ว่ารอการต่อสัญญาอะไรทางทางทางนู้นแต่ทีนี้
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าว่าจะเอายังไงต่อไปดีเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงรอยเปลี่ยนอะไรถ่ายเยอะมาก
ใช่ ใช่ มันมันเฟงฟาง
เออจริงๆทุกคนแหละครับผมด้วยเหมือนกัน
มันเป็นช่วงรอยต่อของค่าย
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็ผมก็ได้มีโอกาสมามาคุยกับพี่อ้อยกระท้อนเหมือนกันตอนนั้น
อ่า
คือก่อนที่จะมาอยู่วีหกก็คือผมคุยกับทีมงานของพี่อ้อยกระท้อนอยู่พักหนึ่งก็ไปช่วยแต่ว่าผมมองว่าผมอยากมี
ครับ
production ที่มันมัน contact ได้ได้ได้ความคล่องตัวคือคือ
ยังไงหมายถึง
คือพี่อ้อยก็เพิ่งทำคือเป็นเป็นเหมือนอ่าผู้จัดการของพี่อ้อยเขาทำค่ายค่ายเล็กๆขึ้นมา
ในความหมาย ครับ อ่าค่ายหนึ่งค่ายเล็กๆขึ้นมาอ่า
อ่าแต่มันมันกลับกลายว่าโจทย์ของเขามันจะออกไปทางอีสานมากกว่า
อ๋ออ่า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 
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
เราไปไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ไม่ถึงครับ
มันเอ่อทางเราไปไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ไม่ใช่เลยของผมเนี่ยมันทางทางอ่าสตริงเพื่อชีวิต
อ่าใช่
แนวภาคกลางเลยนะก็เลย
อ่าคุณจะเป็นแบบนี้
ก็เลยคิดว่า เออเรา
โดยสไตล์มันสามารถอยู่ตรงนั้นได้ไหมนะ
ไม่ได้แน่นอน
เออมันไม่น่าได้อ่ะเราตอบตัวเองได้เลย
ก็เลยก็เลยคุยกับพี่ผู้ใหญ่ว่าเออพี่ผมผมผมขอ
เออ
ขอเดินทางต่อไปอีก
ขอขอขอลองเดินทางต่อไปก่อน
อ่าครับผม
เพราะว่าเรารู้ว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเราอะถ้าเราพูดกันตรง
แล้วผมก็ได้มีโอกาสมาเจมาเจอพี่โตพี่โตโคราชเขาเป็นเพื่อนกับพี่หกซึ่งพี่โตเนี่ยจะทำเกี่ยวกับระบบไฟ
ๆอ่า
อ่าสตูไฟถ่ายทำอ่า
สตูอ่าเกี่ยวกับสตูดิโอเกี่ยวกับระบบไฟครับ
อ่าพี่หกบอกแกคือแกก็เล่นกล้วยด่างกัน
อ๋อมีโอกาสไปเจอก็เพราะไอ้พวกด่างๆนี่เหมือนกันอ่าหลายๆคนไป
อ่าใช่ครับ แต่จริงๆรู้จักพี่โตนานแล้ว
อ๋อแต่
ตั้งแต่สมัยทัวร์ละ
อ่าแต่ได้มาคุยกันเยอะๆหน่อยก็ช่วงนี้แหละ
อ่าก็ มาช่วงนั้นก็มา
เพราะช่วงต่างคนต่างมีเวลาอยู่กับด่างกัน
อ่าก็ก็ก็หลายขวดอะคุยกันวันนั้น ดื่มน้ำหมดไปหลายขวดอ่า
<laughs> อ่าดื่มน้ำดื่มน้ำคอแห้งเพราะคุยเยอะ
ก็อ่าครับผมก็คุยกันไปว่า
เออ
เออตั๊กพี่พี่มีค่ายให้ลองตั๊กไปไปคุย
ไปคุยดูไหมอ่า
ก็นัดกันอ่ะเดี๋ยววันนี้โทรพี่โตก็โทรหาพี่หกพี่หกบอกว่าเออพามาเลยพามาเลย
ครับ อืม
ก็มานั่งคุยกันพักหนึ่งพี่หกบอกไปเอาสัญญามาเซ็นเลย
อ้าวเดี๋ยวเด็ดจริงเหรอ
จริงเซ็นไวแต่เพลงออกช้า
เออผมก็เลยจะถามเลยว่าที่เราเล่าเนี่ยถ้าคุณบอกว่าเป็นช่วงปลายๆของช่วงโควิดเนี่ยมันก็ล่อไปประมาณสามปีได้แล้วนะสามสี่ปีเลยนะสามปีกว่าๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงปลายๆแล้วเลยอ่ะ
แล้วก็หาเพลงมาตลอดหาเพลง
ซึ่งแปลว่าคุณเนี่ยคุณมาเริ่มงานแบบให้วิวตั้งแต่ช่วงปลายนั้นแล้วด้วยเหมือนกัน
แต่ถ้าผมจำไม่ได้นะเกือบเกือบสามปีนะ
อ่าแต่ว่าอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นคุณ working ทันทีเลยไหมคุณหาเพลงทันทีเลยไหม
ก็ก็ ทำ cover ก่อน
อ่า
cover ช่วงนั้น หลวงพ่อกวยเนาะเพลงหลวงพ่อกวยองค์สิทธิก็
อ่า
พี่หกบอกว่าอ่ะมา cover กันก่อนมา
อ๋ออ่าอ่าอ่า ครับผม อันนั้น cover กันเยอะ
เอ๊ะ
เทรนด์เขาเรียกว่าอะไร วงการเพลงจริงๆก็เปลี่ยนไป หน้าตาเปลี่ยนไปตั้งแต่หลังโควิด
ใช่ครับ
เมื่อก่อนจะไม่มีการ cover กัน เพลงใครเพลงมันต่างคนต่างร้อง
อ่า
อยู่ดีๆก็เกิดโลกแห่งการ cover ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคุณการทัศนะ อ่าโอมสิทธิท้าวอื่น
อ่า
เอออะไรอย่างงี้คาถาขุนแผน
เพราะเพลงมันดังใช่ครับ
ใครก็นั่น ซึ่งมันก็คือโลกใหม่ที่ผมบอกมันคือโลกใหม่แห่งวงการเพลง
ใช่ครับ
คุณก็มา cover ด้วยเหมือนกัน
cover ด้วยก็ในระหว่างที่ cover ก็หาเพลงหาอะไรพี่หกก็หาผมก็หา
หาเพลงที่เป็นของเราอยู่
พี่หกหามาเราไม่ชอบเราหาไปพี่หกไม่ชอบก็อยู่อย่างเงี้ย
อ่า ยังไม่ อ่า
จนมามาถึงประมาณช่วงปลายปลายปีที่แล้ว
ครับ
ก็ได้ละเพลงเนี้ยก็คือเพลงส่งท้ายรักควายควาย
อืม
พี่หกบอกว่าตั๊กชอบไหมเพลงนี้ลองฟังดูสิ
ใครเป็นคนเจอเพลงนี้ คุณหรือพี่หกอ่าพี่หกคือคนเจอส่งท้ายรักควายควาย
พี่หก พี่หก พอมาเปิดปั๊บ
ปึ๊บ
เฮ้ยนี่มันทางเราเลยนี่หว่า
อ่าเจอแล้วเว้
โอ้โห เราเราเราชอบแม้กระทั่งจังหวะ
ย อ่า
จังหวะแบบ มันเหมือนสกานิดๆออกสกานิดๆออกผสมเพื่อชีวิตนิดๆอ่ะเฮ้ยทางของเราเลย
อ่า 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 เฮ้ย ใช่ละ
ใช่แหละเอาเลยพี่หกก็เลยอ่ะเอาก็เลยเริ่มทำเพลงปั๊บ
อื
พอไปร้องในห้องอัดปั๊บพี่คีย์ต่ำไป
ม <laughs> ไม่ง่าย ไม่ง่าย อ่า หามาอ่า
โอ้โห
หา หาคีย์ตั้งแต่เริ่มมาหาคีย์เลยอีก
ว่าหาคีย์ไปปั๊บ
ครับ
ร้องไปปั๊บลืมเนื้อเพลงมั่งลืม <laughs> คือ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
คือคือหลายคนที่ที่เจอคืออุปสรรคห้องอัดบางทีบาง
จริงๆ
ห้องอัดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
ห้องอัดอะผมคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ ผมเคยแบบว่าไปอัดแต่ว่าไม่ได้อัดแบบเพลงจริงจังอะไรเงี้ย ผมแค่รู้สึกว่าเวลาที่มันปกติมันอยู่หน้าเวทีถือไมค์ร้องเพลงเนี่ยมันจะเป็นอีก feeling หนึ่ง
ใช่ครับ
แต่การไปอยู่ในห้องอัดแล้วไปยืนร้องเพลงมันก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อีกอารมณ์หนึ่งมันละเอียดมาก
แล้วมันจะละเอียดมากใช่เออมันจะแบบทุกอย่างเราขยับเราจะได้ยินหมด
ละเอียดใช่ ก็เลยแบบว่า ตอนนั้นน่าจะร้องอยู่ประมาณสองชั่วโมงถึงจะเสร็จ
ถึงจะได้เนี่ยหนึ่งซิงเกิลนี้มา
ใช่ครับ
แต่คุณก็ฟังมันอยู่พอสมควรซ้อมและหามันอยู่พอสมควร
ฟัง หาครับหา
ให้มันเป็นตั๊กวชรกรณ์ให้ได้
ใช่ครับแม้กระทั่งดนตรีเองผมก็บอกว่าผมอยากได้เครื่องเป่าเข้ามาแทรก
ให้มันดูเป็นสกาหน่อยให้มันดูแบบว่ามีทำปงทำเป็ดบ้างทอมโบนบ้าง
ใช่ครับสกา ก็ อาจจะเป็นเขาเรียก สกาสามช่า
อ่า
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นดนตรีที่สนุกขึ้นมา
นะฮะ สำหรับส่งท้ายรักควายควาย ก็จะบอกพอบอกว่าเป็นชื่อเพลงปุ๊บคนจะคิดถึงเพลงแบบว่าโอ้โหต้องเสียอกเสียใจไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้สนุกเลย
อ่าถูกก็จะบอก เพราะหลายๆคนได้ฟังแล้วในช่วงเวลาของคนลูกทุ่งซาวเช็ค แต่ก็มีหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้ฟังได้เหมือนกัน
ครับผม
ให้เล่าถึงว่าส่งท้ายรักควายควายในเนื้อหาหมายถึงว่ายังไงฮะ
ก็หมายถึงการส่งท้ายสิ่งที่ไม่ดีความรักที่มัน
คือพูดว่าเป็นรักครั้งเก่าที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
เออไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่ก็ไม่ควรจะจดจำไว้ให้ลืมมันซะเถอะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายมานั่งคุยกับเพื่อนมานั่งดื่มกับเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนแล้วเราให้มันลืมความทุกข์เฮฮาปาร์ตี้กันไป
ส่งแบบความสุข ถึงแม้จะเรื่องราว story ไม่ดี แต่เราส่งมันแบบความสุข
ใช่ครับ
นี่คือส่งท้ายรักควายๆ
ใช่ครับผม
แล้วพอมันออกมาแล้วมันเป็นอย่างที่คุณอยากให้มันเป็นมา
อ่าผมผมว่าเป็นอย่างที่ผมอยากให้เป็นมากเลย
ผมว่า ผมว่ามันใช่เลยอย่างเงี้ย
ถึง ใช่เลยครับ แล้วก็แต่ปัญหามันเกิดขึ้นอีก
อะไรอีกครับ
music
<laughs> นี่ผมก็เลยถามเลยดู music อะทำไมของคุณบอกว่าทำไมก่อน
เวลาไม่ตรงกันอีก
เอาไหมอ่ะอ่ะ
ก็คือแบบว่า อ่าพอนัดกันปั๊บเนี่ย
อ่าพอเพลงเสร็จปุ๊บอาจจะนัดการถ่ายทำ เอ็ม วี มิวสิกวิดีโอ
ตักไม่ว่าง
อ้าว
<laughs> พอตักว่าง
ทำไมคุณยังไปไม้ด่างอยู่อีกเหรอ คุณทำอะไร
มีบ้างมีบ้าง
อ๋อ มีบ้าง ตอนนี้ยังแตะๆอยู่หน่อย แต่ยังเหนื่อยๆอยู่
ก็ เออก็ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ครับ
ก็สลับกันจนแบบเลื่อนมาเรื่อยๆคือคือคือจริงๆอะผมมาว่างเยอะแต่ว่าทีมงานเขามีการถ่ายรายการไทยแลนด์เอง
คิวทีมงานกับคิวเราไม่ตรงกัน ครับ อืมใช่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 
ก็เลยก็กลายเป็นเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเลยจริงๆจริงจริงๆเพลงเนี้ยจะปล่อยตั้งแต่เดือนธันวา
ก็เลยหาจังหวะยังไม่ได้กันสักที ปีที่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้นี่มันจะครบรอบแล้วนะนี่มันจะน็อกรอบแล้วนะเพลงนี้เสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่ผมถามงี้ก่อน
ครับผม นะ
ถ้าคุณบอกว่า
เดือน
แปลว่าเพลงนี้ต้องเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยเหมือนกัน
น่าจะตุลาเนาะพี่เนาะ
อ่าช่วงนี้แหละช่วงนี้ของเมื่อปีที่แล้ว
ตุลาพฤศจิกา ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจว่าจะปล่อยเดือนธันวา เพราะว่าช่วงแบบว่ามัน high season หน่อยแล้วเพลงเร็วด้วย
ใช่ครับ
ช่วงคืนเพลงปีโบกปีใหม่เต้นเต้นสนุกส่นุกกันมันให้เต็มที่
ใช กะกะกะ กะว่าแบบนั้น
<laughs> มาเป็นปีหกเจ็ดจากหกหกแทน โอ้โห แน่นอนจริงๆ
มันมันอาจจะเป็นเรื่องดวงชะตาด้วยครับผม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 เชื่อเรื่องนี้ฮะ
อ๋อก็จริง อ่า
ดีที่ผมไม่ไปดูดวงเอ่อชั่วโมงละห้าพัน
แล้วผ่าน <laughs> วันนี้ก็คุยกันอยู่นะ <laughs> นั่นในรายการเลยด้วย เออ มันเป็นเรื่องของความชอบ หรือว่ามันเป็นเรื่องความพึงพอใจแต่ก็พอใจสองฝ่ายก็ปล่อยเขาไป
ครับผม เดี๋ยว
นะฮะ
ระวังจะถูกตีด้วยกระโถนนะ
แต่ ปล่อยเขาไป <laughs> เราไม่รู้เขานะฮะจนสุดท้ายคุณได้ถ่าย เอ็ม วี นี่ละอ่ะคุณถ่ายเมื่อไหร่ผมถามก่อน
ถ่ายเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้ว
สิบหก เดือนที่แล้วนี่เลย
ครับผมสิบหกกันยา
คือกว่าจะได้ถ่ายอะตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้ว แต่ว่าได้มาถ่ายนี่แหละก็ สิบหก กันยาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ดีไซน์เองไหมครับ หรือว่าคุยกันว่ายังไงสำหรับ
อ่าต้อง
เอ็ม วี เพลงนี้
ยกเครดิตให้กับทีมงานหมดเลย
อ่า
ทีมงานเขา
ดีไซน์มาให้เสร็จหมด
เรียบร้อยครับ
แล้วมันใช่ในสไตล์แบบ คือมันก็ดูเป็นลูกทุ่งเป็นสามช่าเป็นสกาเป็นสมัยใหม่อย่างเงี้ย
ผมพูดจริงนะ ผมไม่กล้าลงจากรถตู้เลยอะ
<laughs> ทำไมพอคุณแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs> ดูดิ
เฮ้ยผมว่า character มันดูชัดเจนดี
ว่าชัดเจนครับผม
ไอ้ถ้าพูดถึงอ่ะอ่ะยุคนี้มันเป็น
เอามาว่าไว้แต่งกับผมไหม
เอาว่ายุคนี้เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นศิลปินอะผมว่าแต่งนะเพราะผมมองว่ายุคนี้
แต่งได้ครับ
character ต้องชัด
แต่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 ผมก็ชอบนะโดยส่วนตัวแต่แต่ว่า
เออ มันดูเป็นแบบว่า
มันไปทุกงานก็ไม่ได้
เออ เออ มันดูเป็นแบบสกาเลเก้ในยุคนั้นมากเลยด้วยนะ
ครับผม
นะ เพราะพอพูดถึงสกาเลเก้คนก็จะคิดถึงในเรื่องของสีสันเป็นในเรื่องของความสุข
ครับผมสีสัน
ความสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ความสุข ประมาณนั้นครับ
อันนี้แต่ว่าก็ยังผูกเนคไทด้วยอ่ะ
นั่นแหละครับสกสกาอะไรผูกเนคไท
สกาผูกเนคไท เนี่ยผมบอกมันเป็นสกาประยุกต์
ครับผม
เออมันเป็นสกาบอกว่าในอีกแบบหนึ่งเลยด้วยนะฮะที่เราเล่าออกมา ร้อนไหมดูอยู่เนี่ยกลางทุ่งนาเลย
ไอ้ร้อนไม่จะร้อนมาแต่กางเกงค่อนข้างจะแน่นแล้วมันมันตรงเลยฮะ
กางเกงแน่นใช่อุตส่าห์ไม่ทัก <laughs> เรียกว่ากางเกงดูแน่นเลยนะฮะ
<laughs> มันก็ตรงบ้างอะไรบ้างอะนะ
เออนะแต่ว่ามันก็ดูน่ารักดี
ไม่หมายถึงเวลาเรา เวเวลาเราเอาโทรศัพท์ใส่ในกระเป๋ามันก็ตรงอ่า
มันจะใส่ลำบากโทรศัพท์มันจะตึงเลยด้วยนะครับนั่นแหละ
อ่าประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โหดูออกมาดูน่ารักดีนะครับแล้วก็พอตัดออกมาแล้วภาพเนี่ยย้อมส่งย้อมสีอะไรออกมาเลยด้วยเนี่ยดูเท่เลยอะ
ครับ ยอมให้มันแบบ เขาเรียกอะไรนะย้อนยุคลงไป
ซีเปียอ่าให้มันแบบว่าซีเปียเล็กๆย้อนยุคหน่อยๆมีความเป็นลูกทุ่งผสมผสานความเป็นใหม่ๆของแบบว่าเออเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าภาคกลางของความสกายอะไรอย่างนี้เลยด้วย
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ครับผม ครับสกาเข้ามาครับผม
นะฮะแล้วก็แต่อย่างที่บอกก็ไม่ทิ้งความแบบว่าเออจับต้องได้ความเป็นท้องทุ่งความเป็นธรรมชาติ
ครับผมนี่ขาดแค่ควายนะฮะ
เออนั่นน่ะสิเออ
ไอตอนไอตอนที่บอกตอนที่ผมบอกพี่หกพี่หกขาดควายเนี่ยแต่พี่หกมองไงล่ะมองมาที่ผมเลยแอะ
เอ้า ทำไม อ๋อมีแล้ว <laughs> เออ ทำเป็นเล่นไปนะ จนออกมาเป็นนี่แหละครับนะส่งท้ายรักควายควายเป็นซิงเกิลของตั๊กวชรกรเองในรอบ
ครับ ห้าปี
ห้าปี รู้สึกยังไงถามหน่อย
ก็ มีทั้งตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปในตัว
เออลุ้นว่า
ลุ้นก็ว่า เพลงมันจะไปได้แค่ไหนหรืออะไรยังไงมันก็ลุ้นทุก
อืม มันคือการเดินทางของมันว่ามันจะเดินทางได้ขนาดไหนมันคือมันเหมือนเพลงเหมือนลูกคนหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเสร็จใหม่อีกอันหนึ่ง
การเดินทางแล้วครับ ใช่ครับ ครับผม
ทั้งเพลงแล้ว เอ็ม วี แล้วตอนนี้กำลังลุ้นว่าไอ้เจ้าลูกคนนี้มันจะไปของมันได้ขนาดไหน
ใช่ครับผมมันจะทำงานของมันได้แค่ไหน
อืม
ก็ลุ้นแต่ก็ต้องขอบคุณโซเชียลในอีก ต๊อกต๊อก
อ่าครับ
ที่ตอนนี้มีคนเอาไปเต้นแล้วก็ โอ้คนดูเป็นแสนก็โอเคแล้ว
นี่เร็วมากคุณปล่อยไปตั้งแต่เมื่อไหร่
มัน
ทาง TikTok ที่คุณว่า
ปล่อยได้เจ็ดวันแปดวันใช่ไหม
โอ้ยจริงเหรอ TikTok นี่เจ็ดวันแปดวันได้แสนนี่ถือว่าเร็วมากนะ
แต่คนนั้นเขาไม่ลงแค่สองวัน
โอ้โห โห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 เอา
เขาเขาเต้นเลยเขาเต้นแล้วก็
เออ
ผมก็กลายเป็นมันสดชื่นเลยอ่ะ
คุณต้องแต่งตัวอย่างนี้แล้วเต้นแล้ว
แฮ
จ่ริงๆเฮ้ยจริงๆคุณทำเป็นแห่ไปเขาเต้นอย่างขนาดนี้แล้วคุณลองคิดดูนะคุณเต้นจะขนาดไหน เออนี่แหละครับเขาถึงเรียกว่าการเดินทางครั้งใหม่ของชีวิต
ครับผม
มันจะต้องมีอะไรใหม่ๆมันจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆรวมทั้งมันจะต้องเป็นแนวทางใหม่ๆแม้แต่วงการเพลงผมใช้คำนี้เลยนี่ก็คือบทบาทหน้าใหม่ของวงการเพลงเลยด้วยที่
ครับผม
ทฤษฎีมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปด้วย
เออเมื่อประมาณเมื่อประมาณ
แม้กระทั่ง
ห้าหกปีที่แล้วก็ไม่ใช่ในเวแบบนี้
เพลงนี้รู้สึกว่าการร้องของตั๊กจะจะเปลี่ยนไปนิดๆจะเป็นตัวเองขึ้นครับ
ยังไงครับดีไซน์ยังไง
จะ
ตัวฮะแบบอะไรนะ
คือคือก่อนนั้นเนี่ยเพลงตั๊กเนี่ยจะ คือร้องมาปั๊บมันจะหวานเลย
อ่าใช่อ่า
คือคือคือมันขัดกันหน้าเราอะ มันมันขัดกับทรงผมเราอ่ะบอกอุ้ยตั๊กทำไมร้องเพลงหวานหวานอะไรประมาณนี้
เออ อ่า คุณจะแบบซึ้งๆหวานๆเลย
เราก็เลยแบบ พอมาเพลงนี้ปั๊บผมขอกระแทกนะประชดประชันซะหน่อยฮะเพราะว่ามัน
ขอแบบใส่หน่อยมี
มันต้องส่งท้ายแล้วไอ้ล็อกควายๆเนี่ยมัน
อ่า
เอาเลยแล้วก็ใส่พี่
เอาเลยอยากใส่ยังไงใส่
ทางพี่หกเองก็เอาเลยแล้วก็คุณอั๋นหมาหลงที่เป็นอ่าโปรดิวเซอร์
อ่า อ๋อ คุณอ่านเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ช่วยช่วยดูให้ด้วยอีกทีหนึ่ง
ครับผม ดูให้ด้วยฮะโอ้ยแต่เข้าห้องห้องอัดเขาเนี่ยนึกว่าห้องอบนะฮะ
ทำไมอะครับ
แอร์ไม่มี
แอร์เขาพังเหรอครับ อ๋อจริงเหรอ ไม่ทราบ
โอ้ออกมาบอก
<laughs> บอกเขาติดแอร์สักตัว ตอนนี้ไม่รู้ติดหรือยัง
แอร์ยังไม่ติดแหละแต่ไฟแนนซ์ติดแน่
<laughs> เออสงสัยงั้นต้องร้อยอ่ะติดอันนั้นถึงจะมีแอร์
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วเขาเป็นกับว่าเขาพอคุณดีไซน์แบบนี้ตอนร้องอ่ะ ตอนที่เข้าห้องอัดอ่ะเขาว่ายังไงมะ
อ่าก็
ทั้งพี่ๆทั้งคุณพี่หกเอยทั้งอะไร
มัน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 จะเน้นเรื่องอารมณ์มากกว่าเพลงเนี้ย
อืม
อารมณ์สนุก
เพลงเร็วมันไม่จะบางทีความเนี้ยบอาจจะลดน้อยลงแต่เน้นในอารมณ์ที่มากขึ้น
อารมณ์สนุกแล้วก็อารมณ์ที่
นะครับ สักครู่ครับ <laughs> นะฮะ เออ ยังไงนะฮะ
คือต้องมีอารมณ์เข้ามา
ครับ
แล้วก็มันบวกสองความแดกดัน
ครับ อื
เหมือนกับเราต้องกระแทกไปด้วย
ม อืม
ในในเนื้อเพลงมันจะมีเสียงที่ใช้กระแทกอยู่
เออ นะฮะ
มีอยู่ท่อนหนึ่งที่ใช้กระแทก
อยาก ก็คือบอกหน่อยเผื่อเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวรอนเนี้ยพอเราคุยเสร็จเราจะส่งท้ายคุณด้วย นี่แหละครับ ไม่ใช่ส่งท้ายรัก
จะให้ไปไหนเนี่ย
หมายถึงเพลงนะฮะเราจะไปเพลงส่งท้ายแล้วกันแต่ว่าเราจะเปิดส่งท้ายคุณแต่เราไม่ได้หมายถึงว่าคุณกับเพลงเป็นอะไร
อ๋อ ครับผม
อย่างที่พี่หกบอกไม่ใช่ เออ แต่แล้วเราจะบอกเฉยว่าเขาจะได้รอฟังท่อนที่คุณว่านี่ไง
ส่งท้ายรักมันกระแทกคำว่าควายควายควายเลยครับเออผมชอบท่อนนี้มากเลย
อ่า นี่แหละนะฮะ
แต่ผมก็ไม่เวลาร้องผมไม่กล้ามองใครนะ
<laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนส่งท้ายกลับมา
เดี๋ยวจะได้ติ๊บใต้โต๊ะพี่ไม่ถามว่าตังเหรอ
<laughs> ไม่อะไรอ่ะ <laughs> อุตส่าห์ไม่ถามแล้วเชียวนะฮะป้าแป๋วบอกว่าอยากเอฟกางเกงจังเลยนะฮะ
เอฟกางเกงเหรอฮะ
ใช่ครับนะกางเกงใน
โอ้
เอ็ม วี นี่แหละครับ
ไอเราก็มีตัวเดียวซะด้วย
นะคุณบรีรัตน์ก็บอกเลยครับ บอกว่าไปเต้นมาแล้วเพลงนี้นะฮะมันมากเลยครับ พี่อ้วนหน้าห้านเลยด้วยอ๋อจริงเหรอที่ไหน
อ่าน่าจะงานกุศลสักที่หนึ่งฮะ
อ่านะเพราะนี่เขาก็งานกุศลอยู่แล้วเลยด้วย
ครับผม
นะครับ เจอเขาได้เลยด้วย มีทั้งงานกุศลแต่งานจ้างมีก็ดีเลยด้วยเหมือนกันจะยิ่งดีกว่า
ครับผมฮะ จ้างผมเถอะครับ
<laughs>
คืออยากระเบิดความมันแล้ว
อยากระเบิดละเพราะว่าเอาจริงๆก็อั้นมาก็ สามสี่ ปีนะ แบบเป็นทางการใช้คำนี้
ครับผม โอ้โห
แบบเป็นทางการ
แต่แต่ก็มีที่ผ่านมาก็มีรับคอนเสิร์ตบ้างเออเป็นจ็อบเล็กๆอะไรเงี้ยก็พาทั่วไปก็คือให้ให้สมาชิกเราได้มีรายได้
ทั่วๆไป ครับ
ให้มีเอออย่างน้อยได้ มีกลับบ้านคนละพันสองพันก็ยังดีอะ
วันนี้ประกาศได้เต็มตัวไหมตั๊กวชรกรกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วครับ
แน่แหละนะฮะกลับมาแล้วครับนะสำหรับตั๊กวชรกรกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดคือ
ส่งท้ายรักควายควาย
นะครับแล้วก็เราก็จะวันนี้ครับเรามาคุยกันถึงซิงเกิลนี้กันแล้วครับส่งท้ายรักควายๆครับถ้าชอบขอกันมาได้ครับ เอส เอ็ม เอส ของเราครับสี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สามโทรศัพท์ของเราครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ครับและในช่องทางของ YouTube นี่แหละครับเข้ามาที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าคนลูกทุ่งก็จะมาเจอกับช่องเราแล้วด้วยใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็จะเห็นมิวสิกวิดีโอครับและความสนุกสนานของเพลงนี้กันใครที่ได้ฟังกันไปในคนลูกทุ่ง Sound Check รู้แล้วครับว่าเป็นไงส่วนใครที่ไม่ได้ฟังเดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันด้วยแต่ในช่วงท้ายนี้ผมให้คุณตาครับได้ฝากถึงซิงเกิลนะครับและก็ประกาศอย่างที่เมื่อกี้เลยด้วยครับนะว่ากลับมาแล้วครับนะกับคุณผู้ฟังชาวคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สามเลยด้วยครับเชิญครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับตั๊กก็กลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายจากการทำซิงเกิลตัวเองมาประมาณห้าปีนะฮะวันนี้กลับมาในบ้านหลังใหม่ที่ให้โอกาสขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสแล้วก็
ครับ
ตั๊กทำงานนี้เต็มที่กับเพลงนี้ทุ่มเท ทั้งชีวิตเลย
ครับ
สำหรับเพลงนี้นะครับ
อืม
ใส่จิตวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างในเพลงนี้แล้วอยากให้ทุกคนเปิดใจรับฟังนะครับขอฟังกันได้ที่นี่เลย
ครับ ครับ ครับที่คนลูกทุ่ง
นะครับผม
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ของเรา
ใช่ครับผม
ส่วนใครอยากถามไม่ด่างก็ไปถามได้หลังบ้านหลังไมค์เอานะครับ
ครับผมถามได้ครับ
<laughs> ยังรอปล่อยเยอะที่บ้าน
<laughs> นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้อยากตะโกนครับว่าตั๊กกลับมาแล้ว
ครับ
ดื่มให้ความรัก
นี่แหละครับกลับมาแล้วเลยด้วยครับคุณตั๊กวชรกรครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มานั่งคุยกันนะครับ
ครับผม พี่ท็อปบอกว่า
ส่งท้ายคุณตั๊กฮะ
เมื่อกี้พี่ท็อปทำไม
ว่า
กลับมาทำไม
แหมไม่ใช่ ส่งท้ายคุณตั๊กครับไม่ใช่ส่งท้ายแบบในเพลงนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาคุยกันครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
คนลูกทุ่งชวนคุย